สวัสดีตอนเย็นนะครับผม ก็เปลี่ยนบรรยากาศนะครับจากหลวงพ่อเงิน เรา มาดูพระรอดบ้างนะครับผม ก็ เป็น อีกพิมพ์หนึ่งนะครับ ซึ่งจากประวัติการศึกษานี้ ผู้รู้บางท่านก็จำแนกแจกพิมพ์ออกไปเป็น พิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กพิมพ์กลางพิมพ์ต้อนะครับ แต่ลึกๆแล้วมีมากถึง 40 พิมพ์นะครับ เพราะฉะนั้น ผมไม่รู้นะครับว่า องค์นี้เป็นพิมพ์อะไรนะครับ ถ้าใครทราบ ก็ช่วยชี้แนะด้วยนะครับ องค์นี้นะครับ แต่ ถ้าเอาภูมิรู้ของผมก็คือ ผมมาอิงตำรานะ อิงภูมิรู้ของผมเอง ผม มองพระรอดองค์นี้ก็ยังเป็นพิมพ์ใหญ่อยู่ สังเกตได้จากตรงไหนนะครับ ก็คือพิมพ์ใหญ่ พิมพ์ใหญ่ก็คือ จะดู พวกนี้ฮะ ดูโพนะ นี่คือเป็นสัญลักษณ์ของพิมพ์ใหญ่นะครับ ซึ่งพิมพ์กลาง พิมพ์ต้อ พิมพ์เล็ก โพจะเป็นอีกลักษณะหนึ่งนะครับผม ถ้า ดูลักษณะนะครับ คือทั้งเส้นน้ำตก เส้นทรง เส้นแซมอะไรต่างๆนะครับ ก็คือพิมพ์ใหญ่นะครับ องค์นี้หน้าติดชัดมากนะครับ จมูกโด่ง ปากจูปากกัดนะครับ ติดชัดนะครับ แต่กล้องมันไม่ค่อยชัดนะครับ ถูกหวยรางวัลที่1จะหาซื้อกล้องดีๆสักหน่อยนะครับ <laughs> มันไม่ถูกสักทีนะฮะ ได้แต่หวังลมๆแรงๆ อย่างองค์เนี้ย ผมเอามาให้ชมก็คือ เป็นพระรอดที่ ถูกลงรักปิดทองนะครับ ก็คือ ลงรักปิดทองนี้ไม่ได้หมายถึงว่าลงรักปิดทองแล้วฝากกุไว้ตั้งแต่แรกนะครับ คือ มีข้อสันนิษฐานจากตัวผมเองนะ ส่วนใครจะสันนิษฐานเป็นอย่างอื่นผมก็ไม่โต้แย้งนะครับ อันนี้คือต้องขออนุญาตว่าเป็นข้อสันนิษฐานของผมเองก็คือ ถูกขุดกุขึ้นมาแล้วผู้ไม่มีความศรัทธาส่วนมากนะครับ คนที่รักพระจริงๆนะครับ เขาจะจุ่มรักพระแล้วก็ปิดทองนะครับ ปิดทอง ความหมายของการปิดทองพระก็คือ เพื่อนะครับสักการะบูชานะครับ สักการะบูชา และก็ การปิดรักลงรักนะฮะ ก็คือ เพื่อจะป้องกันผิวพระที่ จะถูกสัมผัสหรือทำให้สึกกร่อนลงนะครับ องค์นี้ออกจะเป็นสีออกน้ำตาลแดงนิดๆนะครับผม ดูด้านข้างนะครับ บางคนจะจำแนกพระรอดมหาวันกับกุอุโมงค์ตรงที่ด้านหลังนะครับคือถ้าอุ้มๆอย่างเงี้ยเขาก็จำแนกไปเป็นของมหาวันนะครับส่วน แบนๆนี่ก็จะเป็นของอุโมงค์ก็มีกุอุโมงค์นะครับอันนี้คือข้อมูลที่ผมรู้มานะถ้าใครมีความเห็นต่างก็ช่วยแนะนำกันได้นะครับคือการศึกษาเรียนรู้พระนี่ มีไม่หมดนะครับยิ่งเป็นพระที่ทำเป็นพันกว่าปีมาแล้วนะฮะถูกขุดถูกค้นขึ้นมานะครับก็มีแต่สันนิษฐานว่าแค่นั้นนะครับไม่ได้มีใครไปนั่งเฝ้าหรือว่าไม่มีใครไปดูแม้แต่กระทั่ง นักวิชาการต่างๆก็มีแต่คำว่า สันนิษฐานว่าจากคนนั้นสร้างจากฤาษีนี้สร้างนะครับทั้งๆที่ไม่มีใครเกิดทันนะครับ โอเคนะครับลองมาดูเนื้อกันนะครับ เนี่ยฮะคือถูกลงรักปิดทององค์นี้ตาโปนนะฮะเห็นไหมฮะตาเป็นเม็ดข้าวสารปากจู เลยนะฮะเห็นไหมฮะปากจะยื่นออกมาเห็นชัดเลยเนี่ยคือเขาเรียกว่าปากกัดองค์นี้เห็นชัดมากนะครับ นะฮะตรงเกตนี้ก็จะเป็นนะฮะเห็นไหมฮะ เขาเรียกบางคนเขาก็เรียกว่าเหมือนหมวกจีน บางองค์จะแหลมเลยนะครับส่วนโพต่างๆพวกนี้ จะติด นะครับติดชัดแต่ว่าจะถูกปกคลุมด้วยลักนะฮะลักดูลักเก่านะครับลักเก่าที่บ้านเกิดนะครับจะกระเทาะร่อนแตก เป็นส่วนๆนะครับคือมันแห้งนะครับพอมันแห้งมันก็จะแตกนะครับดูนะครับ ลักกับทองสันนิษฐานว่าลงรักไม่นานแล้วก็ปิดทองไปนะครับพอแห้งแล้วมันก็เลยทำให้แตกแยกออกมาเป็นเหมือนดินนาแล้งต่างๆเนี่ยนะครับ แขนอะไรก็ใหญ่ชัดเจนข้อมือนะครับ ดูนะครับ อันนี้ผมมาให้ดูเนื้อนะครับเนี่ยตรงหูตรงอะไรก็ยัง เนี่ยตรงรากผักชีตรงอะไร ตรงหูตรงนี้นะครับ บางคนเขาก็บอกให้ดูมันจะอาจจะมี 3-4 ป้องบางทีมันก็ติดมาชัดนะครับตรงนี้เส้นคมๆก็ยังมีอยู่นะครับตรงนี้จะฐานเขียงก้นแมงสาบนะครับ เนี่ย ดูนะครับดูคีบปิ้นตรงนี้ก็จะบินไปนะครับ สันนิษฐานว่าตอนแรกมันก็คงจะเป็นปลิ้นออกมาอย่างเงี้ยมันก็ถูกสัมผัสถูกอะไรนะฮะตรงนี้ก็ปลิ้นมาก็หลุดออกไปนะก็เห็นเนื้อในนะครับ นี่เราดูเนื้อนะฮะส่องดูเนื้อ ส่วนข้อสันนิษฐานต่างๆก็คนเล่นพระก็จะรู้กันหมดแล้วนะครับเล่นพระมาทุกคนต้องรู้ข้อมูลอยู่แล้วยิ่งเป็นพระที่ตัวเองชอบยิ่งเป็นพระที่ตัวเองถนัด ก็จะรู้จะเห็นกันนะครับองค์นี้ค่อนข้างสวยชัดเจนนะครับ เนื้อดินนะครับ ดูด้านหลังนะครับจะเหี่ยวย่นหดตัวนะครับ ปกคลุมไปด้วยรักนะครับอีกสักพักมันก็คงจะกระเทาะออกหมดนะครับรักพวกนี้ถ้าเราสัมผัสบ่อยๆนะครับ เหี่ยวย่นเหี่ยวย่นนะครับ ตรงนี้ออก พวกนี้จะออกน้ำตาลแดงนะฮะ ออกน้ำตาลแดง สีของพระรอดต่างๆ ก็จะขึ้นอยู่กับอุณหภูมิในการเผานะครับ ซึ่งเขาก็ว่ากันมาแบบนี้นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่ามันกี่องศานะฮะ นะครับ ดูสวยดูชอบไว้ก่อนเลยนะครับ ลองดูนะครับ จมูกโด่งนะฮะ หมวกเขาเรียกว่าหมวกหรือว่าอะไรเสดากระจังอะไรเนี่ยนะ ผมก็พูดภาษาศัพท์พระเขาก็ไม่เป็นนะฮะ เห็นไหมฮะ ติดชัดเจนมากนะฮะ แยกเป็นสัดส่วนเลยนะครับ หน้าระหว่างหน้านะครับ บางคนบอกเห็นเป็นไรผมเลย โอ้โห ผมนี่ต้องยอมนับถือเลยนะฮะ ตำราเซียนบางคนบอก ชี้ตำหนิตรงร่องหน้าผากตรงเนี้ยนะ ตรงนี้นะครับ บางคนบอกจะเห็นไรผมลำไร โอ้โห มันส่องเห็นไรผมขนาดนั้นเลย ผมนี่งงนะ มึนตึ๊บเลยนะฮะ มึนตึ๊บเห็นได้ไงวะ งงนะฮะ นะฮะ แต่องค์นี้นะฮะ ก็คือ เราบอกว่ามันแยกเป็นสัดส่วนนะฮะ แยกเป็นตัวหน้ากับไอ้หมวกที่เขาสวม ผมก็ไม่รู้เป็นหมวกอะไรนะฮะ ก็คือน่าจะเป็นเครื่องทรงหรือว่าอาจจะเป็นผมเหมือนพระพุทธเจ้าสมัยก่อนนะฮะ เป็นพระรอดปางมารวิชัยก็จะนั่งท่านี้นะครับ นะฮะ ดูรักเก่าทองเก่านะครับ รักเก่าที่บ้านเกิดนะครับ ตอนนี้ก็ทุ่มกว่าๆเกือบ2ทุ่มแล้วนะครับ ไม่ทราบทานข้าวทานปลากันหรือยังนะครับ ส่วนผมก็ตอนนี้ ก็เริ่มหิวแล้วนะฮะ ก็ เดี๋ยวสักพักหนึ่งก็คงต้องไปหาอะไรกิน ทั้งๆที่ก็กินข้าวเย็นมาแล้วรอบหนึ่งแล้วนะฮะ สงสัยโรคอ้วนจะถามหาแน่เลยครับ หิวอีกแล้วนะฮะ ก็ส่องให้ดูตามนี้นะฮะ ส่องให้ดูตามนี้นะฮะ ใครจะคิดเห็นเป็นเช่นไรก็ชี้แนะมาได้นะครับ ผมยินดีรับฟังทุกความเห็นนะครับ ไม่มาบอกว่าพระของตัวเองจะแท้อยู่คนเดียวนะครับ จะแท้จะเก๊ก็อยู่ที่มุมมองของแต่ละท่านนะครับผม โอเคครับ ก็ท้ายนี้ก็ขอ พุทธคุณของพระรอดนะฮะ ขอให้ทุกท่านแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ มี อายุยั่งยืนนะฮะ เปรียบเสมือนพระรอดนะครับ ก็ขอสวัสดีครับผม